นะเพื่อนๆครับตอนนี้ก็ อยู่ เส้น200 ปีแล้วนะฮะทุกคน นี่ ข้างนอกก็มืดตึ๊บเลยนะครับแต่ว่าฝนไม่ตกนะเพื่อนโอ้โหแจ๋วเลย นึกว่าฝนตกไปแล้วนะครับ กลัวจังเลยนะฮะกลัวแบบมาปุ๊บแล้วหน้างานฝนตกเนี่ยโอ้โห ที่บ่อก็โดนฝนนะครับหน้างานก็โดนฝนยังงามเลยนะบอกไว้ก่อน แต่ดูแล้วน่าจะปลอดโปร่งนะฮะทุกคนปลอดโปร่ง นี่ ทางเส้นนี้นะครับทุกคนก็คือแต่ก่อนมันเป็นเลนสวนนะครับแต่ตอนเนี้ย ก็ถือว่ามันเสร็จเรียบร้อยแล้วแหละนะครับเป็นเลนละ ฝั่งละ2เลนนะครับ แต่ไม่มีเกาะกลางนะแบบเกาะกลางเป็นปูนเลยนะเป็นเกาะกลางแบบว่า ก็ยังตีเส้นเกาะกลางอยู่เลยนะครับนี่ เส้นนี้ก็จะทะลุไป บางนาตราดกม. น่าจะ30 29เนี่ยครับทุกคน ก็จะไปทะลุเกือบถึงบางบ่อพอดีนะครับเพราะว่า เขตนี้มันก็เป็นเขตของ สมุทรปราการนั่นแหละเพื่อนๆ แต่ก่อนวิ่งลำบากนะครับทุกวันนี้ ถือว่าวิ่งสบายแล้วนะครับหน้างานของผมอยู่ทางนี้นะครับ หน้างานแปลงใหญ่เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับเพื่อน ก็ไม่น่าจะมีรถมาแล้วเพราะว่าบ่อฝั่ง แปดริ้วตอนนี้คือฝนตกเรียบร้อยนะครับทุกบ่อเลยนะฮะแต่ผมไม่แน่ใจว่าฝั่งชลบุรีเขายังตักได้หรือเปล่านะ เพราะว่า ผมอยู่คนละฝั่งกันนะครับฝั่งเขาอาจจะไม่ตกก็ได้นะฮะ แต่ฝั่งแปดริ้วเนี่ยคือจอดสนิทแล้วแหละนะครับ เนี่ยเพื่อนๆเข้าตรงวัดคอลาดนะทุกคน วัดคอลาด มากัน2คันนะครับ ไปไหนแล้ว โอ้ตามหลังมาติดๆเลยอะ เราก็ว่าเราขับรถช้าแล้วมั้งเขาก็เลยตามทันนะครับ ก็ยังน่าจะมีรถลงอยู่นะทุกคน แบบว่ารถฝั่ง ชลบุรีอะนะ แต่ฝั่งแปดริ้วนี่ไม่มีรถแล้วแหละนะครับ ดินมันสีดำมะเนี่ย ดินมันไม่สวยดินมันสีดำ นะ ดินมันไม่สวยนะดินมันสีดำ
เอาเลยครับเอาเลยครับ
ฮะ
เป็นก้อนไม่เป็นก้อน
ไม่เป็นก้อนปน
เอาเลยครับ
บอกเขาก่อนนะครับเพราะว่าผมก็ ไม่แน่ใจว่ามัน ก็จะให้ปูหรือเปล่าแล้วนะ เดี๋ยวให้ก็ปีนขึ้นไปดูก่อนดีกว่าเดี๋ยวมันจะดำไปแล้วมันจะงานงอกกันเนี่ยเพราะว่าเขาน่าจะปรับข้างบน งานเพื่อน นี่แปลงใหญ่มากนะทุกคนนี่ที่ผมถมอยู่ก็แปลงฝั่งนี้แล้วก็อีก2แปลงที่เขายังเคลียร์ลิงอยู่นะครับ แปลงใหญ่ งานน่าจะยาวๆนั่นแหละเพื่อน น่าจะยาว เดี๋ยวผมให้เขาขึ้นไปดูก่อนดีกว่าผมไม่แน่ใจว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่า ปีนดูก่อนดีกว่ามั้ยปีนดูดินก่อนดีมั้ย ปีนดูดินก่อนไหม
ไม่มาถึงแล้วเทเลยครับ
เหรอ ไม่เลือกเหรอ ไม่เลือกดินเหรอ มันสีดำแบบนั้นนะ
ได้ครับ
อ๋อได้ใช่ไหม โอเคได้ก็ได้ ไม่เลือกเขาบอก ไม่เลือกก็ไม่เลือก กลัวเขาจะไม่เอานะครับ ทำไมมันมีก้อนหิน จะดำให้ยังไงวะเนี่ย มีก้อนหินขวางหน้าทุกคน เข้าใจอยู่ลูกพี่แต่ว่ามันมีก้อนหินนะดิ ใส่เกียร์โคตรดังเลย ลากเลยนะ ไม่ลง ติดกระบะเปล่าเนี่ย <laughs> ว่าน่าจะมีติดกระบะแล้วทุกคน เราต้องขยับไปหาแมคโครแล้วฮะ เดี๋ยวผมลงไปดูก่อนครับว่ามันติดกระบะเยอะขนาดไหนนะ น่าจะพอสมควรนะดูละ ดูผลงานเจ้าของหน่อย ติดเยอะไหม โหดินดำดำปีเลยอ่ะดินเขา ติดกระบะ มันเปียกด้วยเนี่ย หาแมคโครกัน แล้วมันใช้ได้ไหมดินดำเนี่ย ได้ใช่ไหม ได้นะ น่าจะไม่ได้ลาดแล้วแหละดูแล เดี๋ยววิ่งไปหาแมคโครเลยครับทุกคนไม่ไหวแล้วเนี่ย อันนี้น่าจะติดเยอะพอสมควรเลยนะเนี่ย เดี๋ยวลงปุ๊บเราเอาไปหาแมคโครดีกว่านะ ดีกว่า ไม่ไหว แซะไม่ไหว ลงไม่ได้เลยทุกคน ตอนแรกว่าจะลงตรงนี้นะ คือมันไม่มีทางลงแล้วนะ ต้องวิ่งวนไปนู่นนะครับไปเซ็นตั๋วก่อนแล้วเดี๋ยววนมาหาแมคโครให้แมคโครโกยลงให้หน่อยเพราะว่า ตอนที่เราตักอะมัน กระบะมันเปียกนะครับ มันก็เลยลงแค่ตรงกลางครับตรงข้างมันไม่ลงนะ แปลงใหญ่มากนะฮะทุกคนนี่อันนี้แปลงก็คือ ต่ำกว่าถนนนิดนึง นะครับแต่ฝั่งนี้ยังไม่ได้ระดับ คือที่ผมลงกันทุกวันนะลงฝั่งนี้นะครับ หาแมคโครก่อนนะ <laughs> แจ๊ะไม่ไหวอ่ะ หาแมคโครให้เขาโกยก่อน ฝนเนาะฝน ไม่น่าเลย กระบะเราไม่ค่อยดีเลยเรื่องอ่ะ กระบะไม่ค่อยดี แต่ให้เขาแซะออกให้หน่อยดีกว่า เปียกอะครับทุกคนมันเปียก นอนสโลเหลืองสโลเหลือง ต้องใช้สโลเหลือง เละเลยอะ แรง กระบะเปียกไปแล้วก็ไปตัก ไม่ได้แล้ว นี่ถ้าฝั่งชลบุรีมั้งจะตักได้ เจ้าสโลเหลืองนะฮะทุกคนแน่มันไง ทางนู้นยังมืดๆอยู่เลยนะฮะนู่นมืด มืดตึ๊บ มือนิ่งมากแล้วเนี่ยคนขับเนี่ย บางคนนี่ตอกตึ้ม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 กระบะพังหมดแล้วเนี่ย ขอบคุณครับ <laughs> เปียกฝนมาดิอยู่บ่อ
ฝนตกแรงมากเลย
ตกอย่างแรง ปิดทุกบ่อแล้วฝั่งแปดริ้วอ่ะไม่รู้ฝั่งชลบุรีก็น่าจะตักได้อยู่มั้ง
เห็นรถเงียบเลย
<laughs> โอเคขอบคุณครับ ครับผม ไปครับทุกคนครับน่าจะต้องเข้าบ้านแล้วฮะเที่ยวนี้ ได้งานได้การ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับเพื่อนๆครับ เท่านี้ก็ไปแล้วนะครับให้ดูบรรยากาศหน้างานนะฮะ นี่ งานใหญ่งานใหญ่นะครับ